ข้อ 49 เป็นเรื่อง indicator ใช่ไหม เจอมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบละ ไอเดียก็คือเอาผลการทดลองตัวเนี้ยสรุปให้ได้นะครับว่า pH เท่าไหร่ใช่ป่ะ อ่ะ ไปดูทีละอันจากบนลงล่างเลยละกัน ทดสอบแล้วได้เหลือง แปลว่า pH น้อยกว่า 8.3 นะครับ ทดสอบได้แดง แปลว่า pH สูงกว่า 5 ตอนนี้อยู่ระหว่าง 5 ถึง 8.3 แล้วนะ ถูกไหม ต่อไปทดสอบได้แดงอีกก็คือสูงกว่า 5 ไปอีกเป็น 7.9 พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ range อยู่น้อยกว่า 8.3 แล้วก็สูงกว่า 7.9 นะครับ ม่วงมากกว่า 7.5 อ่ะ ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะยังไงก็ต้องมากกว่า 7.9 ชมพูน้อยกว่า 9.3 ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะยังไงก็ต้องน้อยกว่า 8.3 ดังนั้นตอนนี้ถึงตอนนี้นะ A B C D E ใช้ไปละ พี่ยังคงสรุปว่าเขาน้อยกว่า 8.3 และมากกว่า 7.9 อ่ะ เหลือ 2 อันสุดท้าย น้ำเงินมากกว่า 2.9 มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์เพราะมันอยู่ใน range ตรงนี้อยู่แล้ว มากกว่า 6.5 มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์ครับ สรุปก็คือเราได้ range แค่นี้เลยก็คือ 7.9 ถึง 8.3 ตอบข้อ 4 ครับ โอเคนะ ข้อ 49 ชิวเกิน